ใช้เชือกสองเส้นนะครับ เมื่อมัดราวตากผ้าเส้นหนึ่งเสร็จแล้ว ใช้อีกเส้นมาทำการมัดที่ด้านบนแบบนี้นะครับ จากนั้นลูดมากำหนดจุดนะครับ ระยะห่างไว้แบบนี้ พับเชือกแล้วก็สอดผ่านขึ้นมาแบบนี้ ดึงปลายเชือกออกมาให้สุดนะครับ บ่วงแรกได้แล้วนะครับ ทีนี้ก็เป็นห่วงที่สองนะครับ อ่า สอดปลายเชือกลงแบบนี้เลยก็ได้นะครับ ไล่เชือกลงไปให้สุดนะครับ อ่า รัดไว้ ห่วงที่สามก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ดึงเชือกออกมาให้สุด นี่นะครับ กำหนดจุดระยะห่างเอาเองนะครับ ว่าจะให้กว้างหรือว่า ยาวสั้นแค่ไหนนะครับ ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะสุดราวตากผ้าของเรานะครับ เมื่อสุดแล้วนะครับ รอบสุดท้ายพันมัดไว้ให้แน่นนะครับ แล้วก็สามารถใช้งานราวตากผ้าได้เลยนะครับ ง่ายๆครับสำหรับวิธีแก้ปัญหา ตากผ้าแล้วผ้าไหลกองรวมกันนะครับสำหรับราวตากผ้าที่เป็นเชือก แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ